วิ่ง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 
ไปดูกระดาษแล้ว
เร็ว
แปดแปดเก้า
เก้าสามแปดเก้าเก้า
โอ้ยสวยเลย
เฮ้
เก้า
เก้าสามแปดเก้าเก้า
ลุงหันมา
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้ว
ใส่ใจเสื้ออยู่
ค่อยฝันเห็นโบสถ์ค่อยเห็นไหมว่าจะบูรณะโบสถ์เห็นไหมน่ะ
สาม
สวยเลย
แปดเก้าเก้านี่แล้ว
อืม
ทันไหมพี่น้อง
ไม่เป็นเก้าแปดแปด